คำเตือน วิดีโอที่ท่านกำลังจะเห็นต่อไปนี้อาจมีคำหยาบคาย แต่ขอให้ทุกท่านรู้ไว้ว่าพวกเราทำเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองคอยชี้แนะ แนะ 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 แนะ
ไอ้เหี้ยน้ำมันแรง น้ำมันแรงมากเลยอะ น้ำแรงจัดครับ
โอ้ยเฮียเบียร์ หาทางกลับก่อน
ห่างกันไกลเกินไปครับ แล้ววันนี้น้ำมันแรงฮะมีพายอยู่อันเดียว ปลาก็จะหาฝั่งก็ต้องกลับ ยังไม่รู้จะต้องทำไงต่อไปเลยครับ
ไอ้เหี้ยเบียร์ไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม้ เฮ้ยพายพายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพายก่อนไม้ไม้หลุดไม้หลุด
สวัสดีครับ กับพวกเราเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ Channel นะฮะ ตัวแทนของคนไม่เอาไหน เดี๋ยวเราให้แต่ละคนมาแนะนำตัวกันเลยก่อนว่าใครเป็นใครมามั่งพอสังเขปครับผม เริ่มจากน้องคนเล็กของเราเลยฮะ
สวัสดีครับ เฟรมครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ
สวัสดีครับ สมโกะนะครับผม
สวัสดีครับผมแฟรงค์ครับ
สวัสดีครับเบียร์ครับ
ก็วันนี้พวกเรามีอีเวนต์กัน จะไปหาจับปลากันตามลำคลองลำธารเลย
ไปหาไม่ได้นะเว้ย
ทำไม
เดี๋ยวเมื่อหาปลาแล้วปลามันลากรถถังมายิง
คนละปลาคนละปลาคนละปลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลานั้นนะ
แล้วในนี้ใครเคยหาปลาแล้วมั้งเคยไหมไอ้
ผมผมไม่เคย
น้องเฟรมเฟรมเคยไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ที่ตก
พะโคพะโค
ตกทั้งน้ำจืดน้ำทะเลขึ้นเรือนอนเป็นหลายคืน
ที่ไหนครับที่ไทยหรือว่าที่
ที่เสม็ดครับ
เสม็ด
นอนบนเรือเลย
แล้วเบียร์เบียร์เคยเคยตกไหม
อยู่ใน ดี เอ็น เอ พ่อกูอ่ะตอนที่จีบแม่ใหม่ๆอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้จีบได้เลยไง
อืม
แม่เป็นเป็นมเหสีอยู่เมืองหนึ่งใช่ไหม
อืม
แล้วจะมีการเลือกคู่
อืม
แล้ว
ไปเถอะ
ไปไหนอะ
ไปไปไปหาปลาดีกว่า
พ่อกูอะเขาต้องไปแข่ง ถ้าเกิดว่าใครหาปลาได้มากที่สุดอ่ะคนนั้นจะได้แม่กูไปเป็นเมีย
อืมแม่มึงนี่ชื่อรจนาปะเนี่ย คุณเชียร์ไอ้เหี้ย
ส่วนผมผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยหาปลาแล้วก็ไม่กล้าจับปลาด้วยเพราะมันมันลื่นนะเวลามันลื่นแล้วมันแบบว่า มันบางทีมันชอบมีแง่งมีอะไรทิ่มอะไรเงี้ยมันลื่นมันลื่นจับไม่ถนัดไงไม่ไม่เหมือน
หัวเบนซ์มั้ย
เคยหัวเบนซ์ด้วยเหมือนกันใช่หัวเบนซ์ด้วย
ปลาเหรอ
ปลาอะไรวะ
เว้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ พวกเราเป็นคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานในการหาปลามาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาทอดแหหรือยกยอตามถนนนะ
คือพูดง่ายๆเราไม่เราไม่เคยไปทำอะไรพวกนี้เลย
นี่นี่หน้าตาเหมือนคุณหนูนะเนี่ย
นั้นไอ้เรื่องการจับปลาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้สำหรับผมเลย แล้วที่สำคัญเลยนะ ผมเคยไปได้ยินคนพูดถึงว่าไอ้พวกนี้มันจะไปทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มันอยู่รวมตัวกันมันก็กระเลวกันล่ะพูดง่ายๆมันคือพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนั่นแหละ
เฮ้ยเราทำอย่างที่เขาพูดไม่ได้หรอบอกพวกมึงทำอะไรกันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเรามาทำให้ดู
ใช่
ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะ
นั่นน่ะ
กูเป็นคนดีนะ
ยังไงอะ
วันวันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ดีจัง
ดีจริง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าพวกเราจะทำกันได้ไหม มันจะออกมาฝ่อหรือไม่ฝ่อ ลองไปดูกันครับผม
ก็ตอนนี้นะฮะพวกเราก็กำลังจะไปคลองส่งน้ำกันเพื่อที่เราจะไปหาปลากันแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเราจะต้องมาฟังกติกาที่เราจะไปแข่งจับปลากันวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ก็เราจะมีเวลาให้คนละครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีในการที่จะออกแพไปเพื่อที่จะไปยกยอหาปลาถ้าเกิดว่าใครได้จำนวนปลาน้อยที่สุดก็จะโดนเพื่อนๆผลัดกันผลักเบาๆลงน้ำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนแพ้มากกว่าหนึ่งคนก็ตามนั้นเลยโดนทีละคนเลย โอเคครับ
เป็นคนแรกที่จะลงมาหาปลาก่อนพวกมันสำหรับผมผมคิดว่าผมเอาอยู่แต่เรามาดูกันนะฮะว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวอ่าปลา
ตรงไหนจะมีปลาตรงนู้นน่าจะมี
นี่เดี๋ยวมึงดูกู
ตอนนี้เกิดปัญหาอะ น้ำมันแรงจัด ไอ้เหี้ยน้ำมันแรง น้ำมันแรงมากเลยอะ มากันไกลเกินไปครับแล้ววันนี้น้ำมันแรงฮะมีพายอยู่อันเดียว ปลาก็จะหาฝั่งก็ต้องกลับ ยังไม่รู้จะต้องทำไงต่อไปเลยครับ
ติดแค่วาเนี่ย
ไม่ขยับเลยสักนิดเลย สวัสดีครับพี่
กลับไปฝั่งไม่ได้พี่ทำยังไงดีอะ อ๋อต้องเข้าริมฝั่งแล้วค่อยกลับใช่ไหมพี่
ขอให้เราเข้าริมฝั่งแล้วก็ค่อยเลาะไปพวกล่อตะกลางคลองอะไร
ขอ
เราลงเรือแล้วเพื่อนเราต้องเข้าฝั่งให้ได้เว้ย ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยไม้ ไอ้เหี้ยไม้ เฮ้ยพายพายเดี๋ยวเดี๋ยวผมพายก่อนไม้ไม้หลุดไม้หลุด และนี่ก็เป็นการลำบากชาวบ้านชาวเมืองกันแล้วนะฮะทำไม้ของเราหลุดต้องลำบากคนที่อยู่ข้างบ้านมาช่วยเราอีก พี่เขาออกมาช่วยล่าแล้ว ขอโทษทีนะครับพี่ ว่าถ้าไม่ได้พี่เขาก็คงไม่ได้เข้าฝั่ง อย่างน้อยเราก็ได้รู้นะว่าไอ้คลองส่งน้ำของเรานี้ก็ยังมีคนที่ใจดีและช่วยเราได้ในยามวิกฤต เฮียบอกว่า
แก้ไงให้เรือมันพอดีไงจริง
แล้วตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังจะได้กลับมานะครับได้ความช่วยเหลือจากชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนี้ครับที่มีน้ำใจ กำลังมากันแล้วครับผมกำลังมากันแล้ว อยู่ตรงนู้นเลยนู่นนู่นนู่นหายไปเลยเป็นเป็นชั่วโมงครับผม กลับมาแล้วพร้อมกับร่างกายที่อ่อนล้าไปในตัวนะฮะ กับเพื่อนที่ คอยให้กำลังใจอยู่ข้างบน น้องเฟรมและพระขืนนะฮะคอยให้กำลังใจอยู่ข้างบน ว่าลุงเขาเซียนมากๆ เอ้ยเอ้ยช่วยช่วยช่วยลุงถือ ปักบึบยอด คนลุงก็ช่ำชองสุดๆเลย อุ้ยน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวครับจะไหลไปอีกจะไหลไปอีก ไอเบียร์ค้ำค้ำให้พี่เขาดิ อันที่มึงถืออยู่ไม่ค้ำให้พี่เขาอะ <laughs> อยากกลับบ้านนะครับ
ก็เมื่อกี้ผมกับไอเบียร์ลงไปสองคนแล้วเกิดเหตุอุบิเหตุลมมันแรงแล้วมันพาผมเลยไปแถว ไปไกลอ่ะแล้วเนี่ยตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมงผมเพิ่งขึ้นมาได้
ถ้าถ้าไม่มีพี่คนที่มาช่วยเมื่อกี้
ใช่
ผมน่าจะไปถึงบางปะกง เดี๋ยว เรา จะเลื่อนภารกิจ ไปทำวันพรุ่งนี้แทน เพราะว่าวันนี้ แดดหมดแล้ว เดี๋ยวจะอันตรายเกินไป แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจบกันเท่านี้ก่อนแล้วนะครับ
ครับผม ก็สรุปง่ายๆวันนี้พวกเราเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะฮะ ครับผม